สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ จากในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็ยังคงมาติดตามเส้นทางนะครับของพายุฤดูร้อนที่มีผลกระทบกับประเทศไทยของบ้านเรานะครับ ประจำช่วงเย็นถึงค่ำ วันนี้นะครับจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ ก็ต้องบอกว่าในคลิปนี้เกินคาดครับท่านผู้ชมจากภาพที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมแล้วก็รับฟังอยู่ขณะนี้นะครับนี่คือปริมาณของฝนสดๆที่ตกลงมาในประเทศไทยของบ้านเราโดยเฉพาะทางช่วงประเทศไทยทางตอนบน วันนี้ตกหนักหลายพื้นที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางภาคเหนือตอนล่าง ทางภาคกลางตอนบน แล้วก็ทางภาคกลางโซนด้านตะวันออกและก็ตะวันตกนะครับแล้วก็รวมถึงบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกระจายตัวหลายพื้นที่ภาคตะวันออกตอนบน แล้วก็ในส่วนของทางภาคใต้ตกหนักหลายพื้นที่โดยเฉพาะระนองพังงานะครับก็มีฝนเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คฝนกันเลยนะครับในช่วงเย็นถึงค่ำ วันนี้แล้วก็ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าว่าจะเป็นเช่นไรต่อไปนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมและก็รับฟังนะครับขอคนละหนึ่งกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดถ้าหากว่ากดกันแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับเชิญไปรับชม และก็รับฟังกันได้เลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับกราบขอบพระคุณแฟนข่าว เอฟ ซี ทุกท่านของแอดมินรุตสิทธิคนจนนะครับที่เข้ามาร่วมกันคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศในพื้นที่ของตน ว่าในช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแอดมินขอบคุณล่วงหน้านะครับขอบคุณครับเริ่มต้นกันนะครับจากภาพกราฟิกแสดงพื้นที่เสี่ยงภัยปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยจากกรมอุตุนิยมวิทยากันก่อนเลยนะครับอย่างที่เราดูกันในทุกคลิปนะครับก็คือตรงไหนที่เป็นพื้นที่เสี่ยงสีแดงหมายถึงเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงสุดนะครับแล้วก็รองลงมาก็เป็นพื้นที่สีเหลืองนะครับวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเน้นนะครับช่วงเย็นถึงค่ำนะครับพื้นที่สีแดงกันก่อนเลยนะครับคือจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากนะครับจังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาจังหวัดน่าน จังหวัดแพร่สุโขทัยจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลกจังหวัดเลยจังหวัดหนองคายจังหวัดอุดรธานีจังหวัดบึงกาฬนะครับจังหวัดสกลนครจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดนครพนมจังหวัดมุกดาหารจังหวัดยโสธรจังหวัดอำนาจเจริญและจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพื้นที่สีเหลืองนะครับจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนจังหวัดลำปาง แล้วก็จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดพิจิตร จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ในส่วนของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดนครราชสีมานะครับ ในส่วนของทางภาคกลางนะครับ เน้นจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดชัยนาท จังหวัดลพบุรี จังหวัดสระบุรี อุทัยธานี กาญจนบุรี แล้วก็อ่างทอง สิงห์บุรีครับ ประกาศแจ้งเตือนฉบับล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยาพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนมีผลกระทบในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนถึง หนึ่ง พฤษภาคม ฉบับที่ สิบ ในช่วงเย็นของวันนี้ จันทร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน บริเวณประเทศไทยทางตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก และปริมาณของฝนตกหนักบางแห่ง รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้บางพื้นที่เนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามและทะเลจีนใต้ทำให้มีแนวลมพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ซึ่งในขณะที่ประเทศไทยทางตอนบนนั้น มีสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนโดยทั่วไป ประกอบกับในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ก็คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ ถึง หนึ่ง พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีคลื่นกระแสของลมฝ่ายตะวันตก จากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือ และทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน และปริมาณของฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้น ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณพื้นที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง และเส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำ มีข้อจำกัดในการระบายน้ำ ซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมขังในระยะสั้นได้ เนื่องจากว่าการระบายน้ำอาจทำได้ไม่สะดวก และไม่ควรอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผล และเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและก็สัตว์เลี้ยง รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงไว้ด้วย จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้มีดังต่อไปนี้ ในส่วนของวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนใช่ครับ ก็คือตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำค่ำมืดของวันนี้เป็นต้นไปนะครับภาคเหนือครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดลำพูน ลำปาง พะเยา จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร จังหวัดตาก พิษณุโลก พิจิตร และจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดกาฬสินธุ์ มุกดาหาร จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี จังหวัดชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง จังหวัดลพบุรี จังหวัดสระบุรี และจังหวัดกาญจนบุรี วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดลำพูน จังหวัดลำปาง จังหวัดพะเยา จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดสุโขทัย จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดตาก จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดพิจิตร และจังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย จังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี จังหวัดสกลนคร จังหวัดนครพนม จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดยโสธร จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดนครราชสีมา ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี และก็จังหวัดกาญจนบุรีนะครับในส่วนของวันที่ สามสิบ เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดลำพูน จังหวัดลำปาง จังหวัดพะเยา จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดสุโขทัย จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดตาก จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดพิจิตร และจังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย จังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี จังหวัดชัยภูมิ และจังหวัดขอนแก่น ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดชัยนาท และจังหวัดลพบุรีครับ จากนั้นเรามาอัปเดตลักษณะอากาศทั่วไปในแต่ละภาคกันนะครับ ตั้งแต่ สิบแปด นาฬิกาของช่วงเย็นยามค่ำมืดวันนี้ จนถึงช่วง สิบแปด นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบเก้า เมษายนกันนะครับภาคเหนือนะครับก็จะมีอากาศค่อนข้างร้อนโดยทั่วไปโดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่กับจะมีลมกระโชกแรงนะครับแล้วก็ลูกเห็บตกปริมาณของฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณทางช่วงจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้นะครับจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนจังหวัดลำปางจังหวัดพะเยาจังหวัดน่านจังหวัดแพร่จังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดสุโขทัยจังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดตากจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดพิจิตรและก็จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สา สิบสามถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับจับตาภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองได้ถึงร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับกับจะมีลมกระโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตกในบางแห่งระวังปริมาณของฝนตกหนักในบางแห่งส่วนมากนะครับเน้นจับตาเป็นพิเศษก็คือจังหวัดเลยจังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬจังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรจังหวัดสกลนครจังหวัดนครพนมจังหวัดชัยภูมิจังหวัดขอนแก่นจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดมุกดาหารจังหวัดมหาสารคามจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดยโสธรจังหวัดอำนาจเจริญจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางมีอากาศร้อนโดยทั่วไปแล้วก็จะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่นะครับกับลมกระโชกแรงแล้วก็ระวังลูกเห็บตกในบางแห่งด้วยนะครับส่วนมากพื้นที่ต้องจับตาเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษคือจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีและก็จังหวัดกาญจนบุรีครับซึ่งจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่โดยประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณทางช่วงจังหวัดนครนายกจังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดสระแก้วจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็จังหวัดชลบุรีครับอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ในส่วนของทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากเน้นทางจังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง และจังหวัดสงขลา ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และปริมาณของฝนตกหนักบางแห่ง เน้นจับตาเฝ้าระวังเป็นพิเศษจังหวัดระนอง พังงากระบี่ตรังและก็สตูลนะครับ ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงโดยประมาณ หนึ่ง เมตร และบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กทม และก็ปริมณฑลมีอากาศร้อนโดยทั่วไป โดยจับตาพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่กับลมกระโชกแรงได้ในบางแห่งนะครับ โดยมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก ถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบ ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการอัปเดตสั้นๆนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไปหากว่าท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้ว เห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดสำหรับการอัปเดตสภาพอากาศกับแอดมินรุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ